สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน OFFICIAL ครับพี่น้องครับ ตอนนี้มาฮอดแล้วครับ มาฮอดโดนแล้วล่ะ คิดว่า แต่ว่าฮอดแต่ตื่น เฮ้ย หวัดยังบ่เซาอยู่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านดองดึงนะครับ ตำบลดินแดง อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ งานผู้จัดเพิ่นกำลังจัดงาน รถบัสเฮาจอดอยู่นี่ครับ ขออนุญาตชาร์จแบตก่อนครับพี่น้อง รู้สึกว่าลืมชาร์จแบตไว้ พอเดี๋ยว ได้อีกนี่ ดังไฟ โอ้ คุณละคนหัวจะตื่นกัน
นอนใส่ละบัด
หลายโพดหม่องนอน เวทีเฮาก็ตั้งทางพี้นะครับ จอดรถประจำที่กันแล้ว ลมแฮง แรง ลมแรง กำลังปรับที่ครับ เตรียมพร้อม ถ้าตั้งร้านครับ งานเฮากะเอาความพร้อมตั้งเวทีก่อน เสียงลมแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อพี่น้อง ลมแฮง อุ่นรถทัวร์ เวทีหันหน้ามาทางพี้ครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเราแหน่เด้อครับเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ บ้านดองดึง ตำบลดินแดง อำเภอไพรบึงครับ แต่ว่าบ้านดินแดงครับ เลยไป 3 กิโล เราเคยมาแล้ว บ้านมา โอ้
ครับ
กลับบ้านไปติอ้าย
กลับบ้านครับ พอดี
ไกลบ่บ้าน
พ่อใหญ่เสีย
ไกลบ่
บ่ได้อยู่
ไกลบ่
7 กิโลครับ
โอ้
สิกลับบ่ สิส่งกลับ มีรถอยู่
ฮะ
สิกลับบ่ สิส่งกลับ
ส่งกลับไปไส
บ้านนี้ ไปใส่กันทะล่มเลยบ่
อยู่น้ำเกลี้ยง
เลยไปเลย
โอ้ เป็นรถผู้ใด โอเคครับ พ้อกัน บ่มีหยังหลายคลิปนี้ เบิ่งบรรยากาศหน้างาน ตอนนี้อาจจะบ่ได้คิดถ่ายคลิปหลายพี่น้อง นอน อีกอย่างบ่ค่อยสบาย หวัดลงคอยังบ่เซาอยู่ ตอนแรกเซาแล้วเป็นอีกแล้ว ทรมานแท้เด้พี่น้อง หวัดลงคอนี่ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ มื้ออื่นพ้อกันกลับไปทางท่าตูม อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ครับ แล้วจะ 30 กะจั่งกลับมาทางบ้านโคกจานครับ เทศบาลตำบลโคกจาน อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ แล้วก็ 31 ก็อยู่บ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งครับ บ้านหนองคู ตำบลจาน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับ เตรียมแล้วครับพี่น้อง เริ่มสแตนด์บายแล้วพี่น้อง เริ่มฮะ ไวแล้ว ขนของลงแล้ว โอ้ เสียงลม ลมก็เข้ากล้องนะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อครับ งานเอาของเริ่มแล้ว เริ่มตั้งแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ เออก็ ปูย เป็นเถ้าแก่สวนยาง <laughs> ไปละ เอาละ อย่าลืมครับพี่น้องครับ มาเด้อ มาให้กำลังใจพ่อทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ บ้านดองดึงครับ ตำบลดินแดง อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษครับ ม่วนซื่นโฮแซวคือเก่า คิดว่าอากาศสิลดลง หนาว คิดว่าสิหนาว ลมแฮงพี่น้อง โอ้ โอเคพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตาม พ่อยุทธสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ ใกล้บ้านไหม ใกล้บ้านไหม
20 กว่าโล บ่กลับดอก ไกลโพด
เริ่มสิบ่กลับบ้านแล้วเด้
บ่ พ่อมันกลับ วันก็หัวแต่กลับแหม วันก่อนหัวแต่กลับ
ให้เราคนเล่นใกล้บ้านเพิ่น
<laughs> โอเคพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ